ตากล้องอย่าซูมใกล้นะจ๊ะตากล้องอย่าซูมใกล้มาก
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มันยอดมาก ท่านสามารถรับชมสดๆได้กับทางช่องสามนะฮะ
เหมาะที่สุดสำหรับหนุ่มไร้คู่และหญิงโสดทุกคนครับ เฮ้อ
เชื่อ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 
เฮ้อ ดีเจดิวมาสุพรรณทั้งทีเพื่อนๆต้องช่วยกันโยกหน่อย เฮ้อเฮ้อ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สุดยอดมาก
สุดยอดจริงๆจอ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 
ต้อนรับขึ้นไปด้วยนะครับเข้าสู่คลับเฮาส์สุพรรณบุรีครับ
ต้อนรับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านลุงนวยด้วยนะจ๊ะ จ้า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  ยาวกันไปเรื่อยๆเลยนะสำหรับแดนซ์ช่วงนี้ด้วยนะฮะ ขอบคุณด้วยสำหรับห้องห้าศูนย์สามกับร้านลุงนวยด้วยนะครับ และขอบคุณสามสาวของเรานะครับแดนเซอร์ น้องเอ็มนครสวรรค์นะจ๊ะ
ใครยังไม่มีคู่เตรียมตัว
น้องนุ้ยวิเชียรบุรี
คุณกำลังประสบปัญหา
หากิ๊กไม่ได้ใช่หรือไม่เพียงคุณมาเที่ยว